ใช่เลย จะไปซื้อของมาให้เราด้วย มารถมาบ่ต้องสบายดีดอก สบายดีบ่เฒ่า สบายดี นุ่งเสื้อนะแม่นุ่งเสื้อ ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อบ่ฮ้อน
ใส่เสื้อแน่
บ่ใส่เสื้อก็ได้
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่14เดือนเมษายนเนาะพี่น้องปี2023นั่นเองก็คือมื้อนี้บ่าวโอลิกาได้มา ขี่รถ เล่นสงกรานต์คือกันพี่น้องแต่ในขณะที่เฮากำลังเล่นสงกรานต์สรงน้ำพ่อแม่อย่างม่วนซื่นนั้น อย่างอบอุ่นนั่นก็มีบุคคลหนึ่งพี่น้องซึ่งลูกเต้าเพิ่นก็บ่เคยมาเยี่ยมมายามเลย แต่โดนแล้วนะแล้วก็อยู่ในกระต๊อบเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องบ่าวโอลีขี่มาก็เห็นคู่เทื่อนั่นแหละพี่น้องก็ ถ้าท่านใดยูทูบเบอร์ท่านใดที่สนใจอยากนำเสนอคลิปของพ่อตู้สูงก็สามารถติดต่อหาบ่าวโอลีได้ถ้าบ่ฮู้ทางพี่น้องหรือว่าเดินทางมาทางบ้านนาหัวขัว เมืองอุทุมพรเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวโอลีนี่อยากให้หลายๆคนมาถ่ายเพื่อเอื้อเพื่อแผ่ พ่อตู้นี้ แล้วก็ ช่วยกันปั้นเราให้โด่งดังแล้วก็จะมีคนช่วยมาเรื่อยๆถ้าคลิปของเราโด่งดังเนาะพี่น้องก็มาช่วยกันบ่าวโอลีอยากให้ เคสใดก็ช่วยกันทุกเคสเลยบ่ว่าสิเป็นช่องใหม่ช่องเก่าช่องใหญ่ช่องน้อยเนาะพี่น้องก็ช่วยกันก็คือเคสของพ่อเฒ่านี้ นุ่งเสื้อได้บ่พ่อเฒ่า ใส่เสื้อแน่ ใส่เสื้อแน่
ใส่หาบ่นุ่งมันฮ้อน
ใส่เสื้อค่อยสิอัน ซื้อขนมมาให้ได้กันใส่เสื้อ
อันนี้ขี้แพ้หยังส่งเสือ
ใส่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 โลด
ไม่ได้
ใส่เด้อ เป็นไหนบ่ได้เล่นสงกรานต์บ่
บ่
เป็นจะได้
คอยบ่เคยลิ้น
นอนแบบนี้บ่นี่
นอนแบบนี้
กินข้าวแล้วบ่
ว่ากินก็แม่นบ่ทันได้กินก็แม่นลูกหลานเอ้ย
โอ้บ่ได้กินข้าวเลยแม่นบ่นี่
เออ
นอนอยู่ล่างเลยบ่กลางคืนก็ได้
เออนอนอยู่ตารางมันกลางคืน ก็นอนอยู่เทิง
คือว่าคือนอนอยู่ถึง
<laughs>
ก็คือสภาพของเฮือนซานเราก็คือทำที่เห็นแหล้วพี่น้องข้างหน้าล่างจะรู้เบิดแล้วทางเทิงอ่ะรู้เบิดแล้วก็ถ้าท่านใดอยากปลุกเฮือนปลุกซานให้เราก็มาช่วยเองเลยก็ได้ มาปลุกเองเลยก็ได้หรือว่าอยากให้เบาลี่เป็นสะพานบุญให้ก็ได้
ผู้ข้าคนถูกคนยาก
แม่นพ่อเฒ่าห่มเสื้อดูพ่อเฒ่า ห่มเสื้อเด้อ พ่อเฒ่าอยากกินหยังบ่กินนมกินหยังบ่
กินมีบุญ
อยากมีบ่
มีลูก
อยากมีบ่
เออ
ลูกเต้าบ่ได้มาหาบ่
บ่
สงกรานต์นี่ได้
บ่ได้มาลูกเอ้ย
เออโอเคโอเคจ้ะเดี๋ยวลูกไปซื้อมีมาให้กินเด้อนุ่งเสื้อท่าเด้อ
เออเออเออ
อ่ะโอเคโอเคจ้ะนะ ก็คือเราอยากสืบถามแล้วเราอยากกินมี่พี่น้องเป็นเมนูประจำเลยเราอยากกินมี่
เออมีแล้วหลานเอ้ย
โอเคเดี๋ยวเบาลี่ซื้อมี่ซื้อนมซื้อหยังมาให้แล้ว กับสาวน้ำไปกับสาวน้ำสองคนนี่แหละ
เปียกแล้ว ไปหดน้ำ
ฮะ บ่โหดนี่นะ บ่ได้ในฮอดบ่โหดได้
มาไปเฮานะเปียกเลยได้เข้าห้องน้ำเลย
แม่น
หายเลยบ่
ถ่ายเลย ใช้กระแจ
จะถ่ายฝนดิ
อีลุ่มพุ่มพวงเบาลิก็ได้
แล้วคือแม่ฝนตกมาแห้งมันเย็น
จะถูกแม่ให้มีผู้ช่วยผู้เฒ่าเนี่ยนะ เนาะ มีแต่เฮาได้มาถ่ายทำเราหลังเทื่อก็ได้เทื่อละน้อยแหละ ได้บ่เกินร้อย บ่เกิน อันนั้นนะว่าเทื่อหนึ่งแล้วว่าได้100นะ100เหรียญแต่ก่อนนะพอเฒ่าได้100เหรียญให้มาซ่อมเพื่อนได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้ว่ามาซื้อของอยู่ของกินนะเมื่อก่อนนะ เว้าลี่อยากให้ทุกท่านเบิ่งเห็นคนเฒ่าที่ทุกข์ ยากหรือว่าบั้นปลายของชีวิตของเพิ่นน่ะ อยากให้ช่วยกันเบิ่งกันแย่งแน่ ด้วยเว้าโอลิเองนี่ ไปชื่อนี่ก็ชื่อได้แบบพวกมีพวกอันสิ่งที่จำเป็นแน่เล็กน้อยไปทางชีวิตไว้มื้อนี้แต่มื้ออื่นเท่านั้นแหละเบาโอลิบ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเบิ่งเบาโอลิก็เฮ็ด YouTube มาเป็น 5-6 ปีแหละ ดาวรถจักรก็ผ่อนยังบ่หมดอยู่ ผ่อนเหลืออีก5 เดือนนี่ยังบ่เบิดนะพี่น้องเดือนละ 2,000 บาท สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่
บอกหยุด
หยุดแหละป้าหยุด เดี๋ยวเจ้าถ่ายอยู่นี่ก็ได้เด้อ
แม่นโอเค
เจ้าถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวค่อยสิไปซื้อเครื่องซื้อของมาก่อนแล้วเจ้า จังอัน ถ่ายเอาค่อยเนาะ
แม่น
จน เหลือจน ล้นพี่น้องบางคนก็บ่ได้เลย คือเรานี่แหละจนได้พากระตาตั้งแต่ปีที่แล้วที่บ่าวโอลีมาซ่อมให้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ขอประกาศเลยเด้อพี่น้องให้ยูทูบเบอร์ท่านใดบ่ว่าช่องใหญ่ช่องน้อยช่องใหม่ช่องเก่าเนาะ ถ้าอยากมาถ่ายอยากมานำเสนอ วิถีชีวิตของลุงเพิ่นก็สามารถติดต่อหาบ่าวโอลีได้หรือว่ามาเองก็ได้พี่น้องติดต่อหาบ่าวโอลีเพื่อถามทางก็ได้คันบ่ฮู้ทางเนาะ หรือว่าให้บ่าวโอลีพามาก็ได้ ติดต่อมาเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย โอเค ไปถ่ายทางนั้น ย่างไปทางนั้น
โอ้ยสิต้มมีกินแล้ว
อยากแห้งบ่อยากมี
<laughs> โดย
แห้งบ่นี่ข่อยสิให้กินอันนี้ก่อนนี่ ประทังความหิวไปก่อนเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เออ
นี่นมนี่กินนมนี่ก่อนจัง นั่นเด้อ
นี่ก็ยายา
กินนมก่อนนี่ เดี๋ยว
กินนมก่อนบ่
แม่นเดี๋ยวลูกสิซักนมให้ก่อนเด้อ เดี๋ยวหลานสิซักนมให้ก่อนนี่ ชักเขย่าก่อนครับพี่น้องเอ้ยเพื่อให้นม อะ ซื้อกล่องใหญ่ยันเจ้ากินบ่เบิดเลยซื้อกล่องน้อยนี่ แพ็คนึง
แล้วเจ้าอยู่บ้านไหน
ปานนู้นเจ้าบ่จื้อข่อยบ่
บ้านโดน
นี่นะกิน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 
บ้านโดนพระกญาพุ่น
แม่นกิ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 นก่อนกินก่อน กินก่อนเด้อ บ่มีห้องน้ำบ่มีหยัง น้ำส้มนี่มันยังเย็นอยู่เด้อนี่
มึงก็หูจักอยู่เนาะคิ
แม่ น้ำส้มเย็นจะใครให้บ่
บ่คิบ่
ไว้จะไปกินเออจ้ะกันไข่แล้วมันสิบูดเนาะ ฮะ โอเคเด้อเดี๋ยวลูกสิได้กลับได้บ้านนี่
อืม
ลูกฟ้าว
กลับก็กลับลูกเอ้ยหลานเอ้ย
อ้าวโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเฮือนเรา นี่นะมาเบิ่งนี่
เจ้าก็หูจักเนาะกิ
เอ้าแล้วปูสาดแล้วได้นี่ ปูสาดแล้ว เฮือนเราก็ซำนี้นะ ลมฝนฟ้ามาก็ได้บังได้พี่น้องกระตูบ บ่เป็นเฮือนดอกกันเว้าวน ตามภาษานะกระตูบ เบาลีก็มาซอยเราเรื่อยๆอยู่แต่ว่า เรื่องเล่าของเรานี่มันบ่โด่งบ่ดังพี่น้องบ่โด่งบ่ดังโดยการบ่กดไลค์กดแชร์ของท่านผู้ชมกันเลยแบบ เฮ็ดให้พ่อเฒ่านี่บ่ค่อยได้หยังนะพี่น้องเบาลีก็ ทำตามกำลังตัวเองเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเบาลีให้น้อยแท้ให้หลายแท้เด้อเบาลีน่ะบ่แม่นคน หั่งคนมีว่าซั่นจ้าบ่แม่นคนรวย ก็เบาลีก็ หาเช้ากินค่ำ เลี้ยงลูกน้อยแน่พี่น้องเอ้ย
ได้กูไปเมื่อลูกหลาน
เนาะ เอ้าโอเคพี่น้อง
เมื่อฝากเมื่องานอันละพ่ออันละ
10 นาทีแล้ว ยังบ่เอ้านาน10 นาทีแท้ มื้อนี้ก็มากับสาวน้ำสองคนพี่น้องเอ้ยสาวน้ำสองคนนี่เดี๋ยวเบาลีจะให้เบิ่ง นี่เดี๋ยวมันยังบ่โฟกัสนี่
สวัสดีพี่น้องสาวหนามออกมาลิน อันสงกรานต์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาลินทางนั้นแล้วก็ได้เตาลีว่าเห็นพ่อเฒ่าอันหนึงเพิ่น วันสงกรานต์แบบนี้นะหมู่ก็ได้กิน
เฮาคิดว่าอันลูกเต้าเพิ่นสิ มาเอาเมื่อสู่ผูกคอต่อแขนสู่ขัน
แต่บ่ได้มาเนาะ
แต่ว่าบ่แม่นเลย
เฮาก็เลยมาแวะเบิ่งเนาะมาแวะเบิ่งว่าวันสงกรานต์บัดนี้เพิ่นสิได้ กินน้ำส้มน้ำหวานอยู่บ่หั้นนะ
แม่
เฮาก็คือเห็นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หนึงเนาะขนาดพ่อแม่เฮาเพิ่นก็ ยังได้กินหั้นนะ เพิ่นก็คือสิอยากกินคือกันเพราะว่าปีหนึงมีเทื่อหนึงได้สงกรานต์
เบิ่งเงินกระตารถเบาลิเอาไม้ใส่
เด้อเด้อเด้อหลานเด้อ
เลย
ฝนสิตกมาแล้วพุ
แม่นบ่
แม่นมืดครึ้มมาแล้วสาวนางก็ตาโอเดก็สิได้เมื่อแล้วลูกไว้น้ำยาพี่น้อง ลูกชายอยู่น้ำยา
โอเค
ก็โอเคบาดนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องหนาวเด้
เดี๋ยวจะปิดคลิปนี่ โอเคพี่พ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเบาลีก็ใส่ชุด เต็มชุดเลยมื้อนี้จังได๋ก็มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์มื้อที่2เนาะพี่น้องเบาลีก็ขออวยพรให้ทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งบ่ว่าสิเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแล้วก็ขอให้โชคโชคมานร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อโอเค ขอ สุขกายสบายใจสาธุสบายดี